สงกรานต์ 2024 เยาวรุ่นไทยอยากเล่นน้ำกับใคร
เล่นกับเพื่อนค่ะ
กับเพื่อนค่ะ
แล้วหนูล่ะ
กับเพื่อนเหมือนกันค่ะ กับเพื่อนค่ะ
อยากเล่นกับพี่แทยอง BTS ค่ะ
เจฟ้าค่ะ
เจฟ้า
เจฮยอน NCT
อยากเล่นกับชาลุงปูค่ะ เล่นกับใครอ่ะ
นนท์ครับ
เล่นกับปันค่ะ
ไม่อยากเล่นอยากนอน นอนอยู่บ้านค่ะ
อยากเล่นกับพี่เจป่ะพี่
เฮ้ยพี่เจฟ
แอดวีแล้วกันนะดูเฮฮาดีอยากเล่นกับแกครับไปเล่นกับตัวเองครับ
เล่นกับตัวเอง
อยากเล่นกับแฟนค่ะ
เล่นกับแฟนค่ะ
สองคนเนี่ยอยากเล่นน้ำกับใครในวันสงกรานต์ครับ
อยากเล่นกับคนนี้ครับ
君の虜になってしまう
สายรู้อยู่แล้วพี่ได้ทั้งวันอ่ะ
สายกินเหล้า
สายดื่มสายดื่ม
ใช่ค่ะ
เราเป็นสายอะไรในวันสงกรานต์ครับผม
สายนอนค่ะ
สายนอน
ไม่ค่อยเล่นนอนอยู่บ้านสายเปียกก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นสายเปียกนะโอเค
สายนอนอยู่บ้านค่ะ สายนอนอยู่บ้านค่ะ สายเต้นค่ะ
เอ้ยสายหนูล่ะ
กันค่ะสายเต้น
เป็นสายอะไรในวันสงกรานต์ครับผม
หนีอย่างเดียวค่ะ
อ๋อไม่ชอบให้หนุ่มๆสาดเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉีดน้ำใส่เพื่อนค่ะ
สายเปียกสายเปียกหนูเป็นสายอะไรในวันสงกรานต์
สายแดนค่ะ
อุ้ยอ๋อเป็นสายแดนโอเคครับเป็นสายอะไรในวันสงกรานต์นะครับผม
นอนค่ะ
ยังยืนยันว่านอนอยู่
นอนค่ะ
เป็นสายเมา
สายเมา
สายเดินเล่นครับ
สายเปียกเหมือนกันค่ะ
สายเปียกนะ
สายเปียกครับผมชอบเล่นน้ำ
สายทำงานค่ะไม่เล่นน้ำ
สายทำงานไม่เล่นน้ำว่าจะให้ฝาก IG ไม่ต้องแล้วหรอมั้ง
ไปเล่นน้ำกัน
ไปเล่นน้ำให้สนุกนะครับ <laughs>
ครับ แล้วคุณล่ะ ปีนี้อยากเล่นน้ำกับใคร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเร็ว